แต่แรกก็กูอู้มาในการเลย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับจังตัดผมหน้าบอนนะครับ อยู่กับจองหน้าโจ๊กเหมือนเดิมมาเท่ลูกวินนะครับลั่นวิน ลั่นวินตัดผม ลั่นวินว่ากี่การเฟื่องตังนะครับไอ้หน้าบอนตัดหน้าตึง
อย่าลองเบตเตเลียน แบบลงไปเลยนะป่าพวก
กล้องลูกวินตอนนี้ เล่ลูกวินเล่ลูกวิน
กู้เองไหมเนี่ย
วันดีวันวันดีคนเลยอิดวินวันดี
สวัสดีกูเล่ลูกวิน
วันดีคนเลย
สวัสดี เล่เลยพี่น้อง
ไปตัดด้านว่าพี่น้อง
เล่เลย
อย่ามาผมเจียผมร้านนี้อย่ามา
ร้านนาบอลมาเบอร์
อย่ามาเจียผม
นาบอลมาเบอร์เจ้ากล้องไปเรียนแล้วป้มไม่ตัดตีครับ แต่ว่าเราไม่ติเรียนนะไอ้ลูกไอ้ลูกวิน เกียนนัด นี่ครับหรือวิธีการจับเบตเตเลียนกล้อง โอ้
ก็ตาก็ตาทันทีแล้วยังโบกลงเลย
ตาจะไม่ได้เลี่ยนเด็ดนัดจะจังจังพอ
มึงตัดเป็นไม้ตัดได้ไหมเนี่ย
เออพี่ร่างตัดว่าดู
ไม่ มัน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 
หลงหัวหลงหัว
ไอ้พี่ร่างตัดได้วะ
เลยนี่ครับการพกไปเลี่ยนตรงตรงนะที่ตรงตรง
พี่ร่างมาตัดได้ผมดิวะ
มีคนจับปูเรียบร้อยตัดน้องคน
โอ้ยปัดขึ้นมันนี่เว้ยลงมันอะไรเนี่ย
อ่ะ ไม่กูเกลียดมัน
เดี๋ยวจะมา
เขียน อ่าเรียบร้อย
ไปไปไปมันลุกมาจากฟังก่อนเลย พี่ร่างมาตัดเลย
ไม่เรียบเรียบพ่อไม่ต้องแล้ว
เอานี่เก๋ดีป่ะ
กลางพ่อ
เรียบร้อยมันนั้นอย่างญาติเลยนะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
แน่ๆที่นี่
ไม่ใจตากันนี่บู
จะเป็นสเก็ตไม่เห็นแม่ม
ไอ้เรื่องนี่
พี่บอยอ่ะ ไอ้พี่ร่างตัดว่า
ไปวินเดี๋ยวไปวิน
มาตัดได้นี่กูตัดได้พี่ตัดได้
ไม่เสีย
มาเดี๋ยวพี่กองไงเดี๋ยวพี่กองไง
เอาเออเดี๋ยวกูตัดได้
ไอ้พี่ร่างตัดก่อน
มาเบียนจังกันครับมาเบียนจัง
เย้จะอันบอกอาจารย์บอลวางมึงก่อนเดี๋ยวกูตัดได้เดี๋ยว
แล้วว่าเป็นตาเก็ตเลยเหรอ
อ่า มันต้องมั่นใจในตัวจัง
เออตาวิ
เอามันใจในตัวจังนะครับ
มึงนี่ยัง
มึงอย่าระบายสีเลยตัดผมเบื่อเลย
อ่ะหน้าท้องมาเลย
เปลี่ยนจังเลยนะครับ
นี่วี่มากินมั้ย
เออแล้วมันนั่นแหละ ไปสาวๆพ่อนี่
อยู่กับช่วงหน้าสองตัดผม
ไอพี่รับตารับตาผมก็ตา
นี่ดีนะเบอร์ร้อง โอ้ก็ได้เลยนะจ๊ะ
ช่างสนใจไหม
มาอ่ะ
ดีขึ้นแล้วมั้ย
โว้ยเว้งเลย โกนไหม
อืมกูเอาอยู่นะ
สกินนิดอะวิเดอร์งาอิด
ได้ได้ได้เดี๋ยว ให้เจได้เลยเจ
เฮ้ยเฮ้ยว่ามึงย่อยแบบเรื่อยไหม
แบตเตอเลี่ยนกูนวดอยู่แล้ว
อย่าว่าโรนะไปแล้วโจรมึง
นี่นะครับจังนาบอนบาร์เบอร์นะครับ
ทางนาบ
เอาเบ
เรียนโกนนวด
เบตเตอเลียนโกนนวดมากัดมาตัดผมนะครับคนนี้
เอานะก็มึงวิ่งมึงวิ่ง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไม่เอากระลัง ไม่เอา
ไม่เต่าหน่อยมันไม่ต่างดี
อ่าปัดปัดผมก่อน
เกิน
แต่น่ะร้องหน้าไม่ตั้งว่า
เฮ้ยน่าต้องดูมีภูมินะอะไรตา
ที่ปูมันนะบอล
ไม่เต่า มันต้องตัดแต่
พุ่มไว้ใจไก่ดี
นั่นเลยเป็นจันเลยเป็นจันเลยไม่เป็นวิ เป็นจันเลยเป็นจันเลยแต่เป็นยาไปที่ครับเป็นจันเลย
อันนี้เป็นเป็นจันเลยเป็นจันเลย
ไล่ไล่จันนะ
เฮ้
พี่น้องพี่วันอ๋อพี่น้องเดี๋ยวน้องตาอินเซอร์ได้ไหม
หืม
เดี๋ยวน้องตาอินเซอร์ได้ไหม
อะไรนะ
ตาอินเซอร์
เผื่อเนี่ย
อารมณ์แบบ เอาไหมซื้อเอาไปตามอินดูเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้อง
อิโต อิโตอิโตอะไรวะ
ตัวนี้กันเร่ง
ตอนตอนเปิดคลิปตอนเปิดคลิป
อินโทรตัวนี้กันเร่ง
อ่า เออได้ไหมวะ เออได้อยู่วินได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหมวะ
ได้อยู่ไปว่าไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันได้อยู่ไปว่าไม่ได้
ตรงนี้มันตัดได้จังเลยตรงนี้
ไม่ไม่ไม่นะดอกไม่ไม่
เนี่ยตัวนี้ ฮะ
ไม่พื้นตรงนั้นมันต้องสั้น
มันจะมันจะตียืดมันต่อตากูนะ
โอ้เลยเลยนะดอกตัดปนันเรียวเลยผม
เที่ยวเรือวิน
เรียวหัวเว้ง
คนนี้นะครับนาช่องทำได้ทุกอย่าง ตั้งแต่เดินป่าทำกับข้าวหาขนม
นี่นี่
จับสัตว์
อ่าไม่บุกไม่บุกไม่บุก
ยันตัดผม
ไม่บุกวินนะไม่บุก
ในตัวดับ
มาเดี๋ยวเดี๋ยว
เหล่ก่อน
โหลุงเล่มไหมตรงนั้นนะ
ให้ผมเหล่ก่อน
ฮะ
ให้ผมเหล่ก่อน
เฮ้ยเลือดเลยก็เลย
แหมนี่เดี๋ยวมันก้มนี่เหรอ มันกดนวดมันนะป้มเลย
พี่วันเตี้ยเตี้ย
ได้อยู่วินได้อยู่ไม่บีบีนี่เองนะครับเล่เล่ผลงาน
ของน้าสองก็ยาวแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ากลางใจกลางใจ
ของน้าสองก็ยาวแล้วเนี่ยแทงหูแล้ว
อ่านี่นี่คือตรงเปิดกลางนะครับเปิดกลาง
กับทางนี้ของคุณ
เปิดกลางนิดเดียว ตีกลางเนียนนะว่าลงตรงรุ่งลงตรงรุ่ง ประมาณลงตรงนะเนี่ยเปิดกลาง
ไม่ตาวสักข้างหนึ่ง
ว้า ว้าเดี๋ยวตรงตรง ไม่ตาวอย่างตรงกลาง
อุ้ยอย่าเพิ่งมา
หัวหัวมันจะไม่หยิบสบายนะบอลนะ
ลูกวินลูกวินบาดใจเลยแต่ว่าตอนนี้ลูกวิน
วัวมันวีลอยไหมพี่
ลูกวินบายใจเลย
ทำไมเราไม่มีผลอย่างนี้มั้งวะ
ลูกวินบาดใจ
นั่นนะโนกดดันผมมันนี่มึงนายตรงนี้
เอาไอ เอาสะบัดไอวินสะบัดทีนี้
เอาบัตร
บัด
เอ้ยโอป้าโอป้าเอ้ยรอแล้วรอแล้วอุ้ย
จำจำจำ
เฮ้ย
กูนั่นกูนั่นเฮ้ย
ใจกันนิด
เอาเอาปาล์มต้องอย่างนี้ว่า
กูนั่น
อ่าเชียงพันเชียงเชียงไว้เชียง
ป้า เฮ้ย
ต้องเป็นงั้นนะ
โอป้า โอป้าโอป้าบิน
นี่ แน่นอนจริง
เออนี่รอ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  รอแล้วรอแล้ว จะเจมเลยลูกวิน
วิโดวิ่งได้เลยนี่ นี่โอป้ากงเต
เอออันนี้ นี่เอาป้าเล่เล่นะดอกบุ้มนะอันนะ
เหมือนเลียดเลยนักเดียว
โอป้าวิน
โอป้าวิน
ในจำจำจำกิ๊กกิ๊กขากิ๊กขาเอ็กเอ็กกิ๊กเอ็ก
โอ้เอ็กเอ็ก
อ่า
ออกฟ้า
ดีไอวาย
ใจโกนหนวดเท่านั้น
ใจคนหนวดตอนนั้น
ใช้โกนหนวดเท่านั้น อย่าเอามาตัดผมนะครับ
ออกฟ้า
คลิปนี้ลูกไอ้ลูกไอ้ลูกวินปิดคลิปว่าปัดปื้อมังตรงผมวันนี้
โบโบความในใจโบความในใจ
บอกความในใจว่ะ <laughs> ตีหลังอีตัดเลยไหม
ไม่เลยครับ
สวยเลยนะ